ทิ้งเลย
เออตัวมันจะสตันไว้ตอนกระโดดลงรถ
อะไรมีเกาะป่ะ
มาผมให้ปาไปแล้วอันหนึ่ง
เดี๋ยวผมดูในตู้ให้
จะซ่อมรถ
ตัวว่างมาพี่ตี
ว่างอยู่นิดนึง
จก
ทำไมผมจะให้ได้
หน้าข้างหน้าเลยก็ได้
ปูนกี่ถุง
งัดลายข้างหน้าเลยก็ได้
11
ไหนวะ6 airdrop 5ไง
ให้ก็งัดรอเลยใช่ปะ
ไอ้พี่ปืนผมอยู่หลังปืนผมอยู่หลัง
ร้านแลนด์ม่วงนะเอ้ยร้านแลนด์ชมพู
รอบหน้าไม่เก็บแล้ว
มันซ่อมรถเนี่ย
ไอ้กระดาษ
ไม่ได้ไวเบียร์
ไม่ได้
โอ้กระจอก
วันนี้เราไม่ได้ไวเบียร์เลย
เวิร์ดโรบอก
ก็ต้องงัดตู้เซฟด้วยไง
เดี๋ยวผม
ในวันนี้ไม่ได้ประชาชนเดือดอะไรประชาชนเดือดด้วย
งัดแล้วนะงัดแล้วนะ
เลยน้องพี่ต้องรีบเลย
เดือดอยู่พี่เดือดอยู่
เดือดมากเลยพี่เยอะเลย
ไอ้เนี่ยพี่ทำงานอ่ะ
อ๋อ
หัวเดือดจัดอ่ะ
โคตรเดือดเลยพี่
เอาให้งัดได้เลยงัดให้
ลุงซื้อหน้ากากไหม
งัดให้มันได้
คือไปแล้ว
โอเค
ค่อยลากไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวรอเข้ามาถึงกัน
รออยู่
เจสซันตาคลอสมาแจกของหรือเปล่า
เย่เย่ก็เทลุงเดี๋ยวลุงดูลุง
ว่าลืมเอาที่
ปาดูวะ
นี่ลุงพ่อกับลูกเป็นไงล่ะพ่อลูกมัดเมลโล่
ถ่ายรูปโคตรเท่เลย
แล้วมาแล้ว
งัดติดนะงัดติดนะ
แล้วเราจะไปแอบตรงไหนดีวะแอบแม่งในเรเบลนี่แหละเนาะมึงวิ่งเข้ามาในเรเบลเลยนะ
ตำรวจเลยวะพี่ เอ้ยได้ยินแล้ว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 
ได้ยินนี่ไงอยู่นี่
เตรียมลากมาเลยเตรียมลากมาเลย
ลงรถซ่อนได้
ลุงเอารถไปซ่อน
ลุงไว้ข้างหลัง
อีกสองคันไม่เล่น
เนี่ยผมเอามาซ่อนไว้ตรงเนี้ยลุงเนี่ยนะ
แป๊บนึงนะก็ต้องจบกูเซฟด้วยบอกตำรวจดิ
เนี่ยลุงผมเอาไว้ในเนี่ยลุงมาขับไว้ในนี่ก็ได้นะ
รออยู่เด้อ
รอครับผม นี่คือปฏิบัติการล่อตำรวจมาตีที่เรเบลนะครับ เอาไว้เด้อเดี๋ยวหาที่แอบอยู่
ผู้อยู่ที่ผมอยู่นะไม่มีใครปะ กดหน้าแล้วกดอยู่อ่ะมันจะ
เอ้ยในเรเบลก็ได้นะล่อมันเข้ามาในเรเบลแบบในโกดังเลยอ่ะแอบในโกดังก็ได้นะ
โกดังก็ได้
แอบในโกดังดีกว่า ลุงเก็บไม้ก็ได้นะเผื่อประชาชนนะนี่ตกใจเผื่อประชาชนมา
ตั้งแต่เห็นหน้ากากวะ
ไอ้ป่ะ
เฮ้ยลุงแอบตรงนี้โคตรเนียนเลยอะ เนียนจริงเนี่ยถ้ามันเข้ามามันก็ไม่เห็นลุงแล้วก็โผล่ไปตีแม่งได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย
ผมงัดตู้เซฟติด ผมงัดติดสองตู้เลยอะงัดได้เลย
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ปืนเองพี่ปืนเองปืนเอง
ประชาชนป้วนเปี้ยนเยอะชิบหายเลยสัตว์ เชี่ยรถเชี่ยอะไรวะน่ะ C8
ไม่พี่เล่นไปก่อนนะก็จะเอาของเก็บตู้ก่อนนะคิดไหม
ได้
เออรีบมารีบมา
มึงก็ล่อมเข้ามาในโกดังเลยนี่เตรียมพร้อมกันหมดแล้ว
เนี่ยก็
ผมได้เงิน
รอมึงนานมากเลยเนี่ย
แล้วมาแล้ว
ตำรวจมีมากี่คันอ่ะ
สอง
โอเคสองคันเหรอพอดีพอดีพอดี ลุงแอบเนียนชิบหายเลยครับ เห็นแต่หัวไอ้เหี้ย
ตรงนี้เนี่ยจัดอ่ะ
ลุงแอบเนียนอยู่นะ แมวอยู่ไหนอะ
ไปนะ
อยู่ข้างใน
ไหนเนี่ยวะ
ตรงๆเลย
ในโกดังอะเหรอ
ตู้เซฟอ่ะ
อ๋อตู้เซฟเหรอ
ขวาขวา
ไหนวะอ๋อเออเนียนอยู่เนียนอยู่ไอ้เหี้ย
กูรอตรงนี้แหละ
หาไม่เจอเลย
กู
ไอ้เหี้ยนึกว่าเล่นซ่อนแอบ
ทำอะไรกันนะพี่
ครับครับไม่มีอะไรครับ รอน้องอยู่ครับรอน้องอยู่
เลิกมาเจ็ดแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้ว
เอ้ยมันเรียกวอเจ็ดเลยเหรอ
รู้เลย
ไอ้เหี้ยกูชนกับแท็กไอ้สัตว์เอ้ยกูตามไม่ทันละก็ เว้ย
มาละมาละ
เว้ยสองกระดอแท็ก โดนยิงล้อสักล้อแล้วใช่ไหม
ขับรถมาจอดหน้าโกดังเรเบลนะ
ยังไม่แตกเลยยังไม่แตกเลยยังไม่แตกเลยมาแล้วนะ
แล้วก็วิ่งเข้ามาเลยนะ
ไม่แตกนะยังไม่แตก
มาแล้วนะ
ไปเข้ามาเลยเข้ามา
ยังไม่แตกนะยังไม่แตกนะชิวนะ
ได้ยินเสียงตลอมาแล้ว
บัมแล้วบัมแล้วบัมแล้ว
พร้อมนะ
วิ่งเข้าเลย
ปั๊มนะมาถึงแล้วถึงแล้ว
เหี้ยมึงต้องตายไอ้สัส
ล่อเข้ามาล่อมันเข้ามาล่อมันเข้ามา
เล่นดีเลย
เข้ามาเข้ามาก็เก็บของรออยู่ในเข้ามาเลย แนวก่อนจะเพิ่งออกไปนะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ประชาชนอยู่ประชาชนอยู่คนหนึ่งไล่มันออกไปดิเฮียมาทำเฮียอะไรเนี่ย
ไม่ได้ก่อน
รอเคอร์ฟิวรอเคอร์ฟิวรอเคอร์ฟิว
มาตำรวจไม่เอานะ
อยู่ข้างในก็อยู่ข้างในอยู่ข้างในพวกอยู่ข้างใน
มาปล่อยมันเข้ามาปล่อยมันเข้ามาอย่าเพิ่งเล่นนะ
รออยู่
เอานะเอานะเอานะนะลุงแอบก่อนพวกไม้แอบไว้ก่อน
ยัง
มันเรียกพวกเรานะมันเรียกพวกนะ จะเตะลงรถไหมจะเตะลงรถไหม3,000 3,000 3,000เอาไหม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 
ไม่ไหวไม่ไหว
เยอะเปล่าวะเยอะเปล่าวะ
เยอะสามคันแล้วเฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยมันยิงยางแล้วมันยิงยางมา
สี่คันสี่คันแล้ว
เฮ้ยพี่โกโปอยู่เปล่า
กบโปอยู่กบโปอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอเคถ้ามันแดกถ้ามันแดกแล้วจับเลยนะไม่เอานะ
ลงปีห้าคันแล้วพี่ห้าคันแล้ว
ห้าคันเลยเหรอไอ้
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยไหมเอาเลยไหม
ให้มันเข้ามาก่อนให้มันเข้ามาเลย
รอเข้ามารอเข้ามารอเข้า
ให้มันเข้ามานะเราไม่เล่นนะ
มึงบอกประชาชนที่ช่วยเล่นเปล่าประชาชนช่วยเปล่านะไอ้เหี้ยนี่มันโจรนี่หว่าหัวชมพูอะหัวชมพูโจร
ถามประชาชนที่เขาจะช่วยเรา
ไปบอกเขาช่วยออกไป
เฮ้ยมันยิง
เลยนะมา
มันยิงมาสาดกระสุนมาเปล่า
ลุงเข้ามาแล้วลุงเข้ามาแล้ว
รอมันเข้ามารอมันเข้ามารอมันเข้ามา อย่าโดนไปยิงเอาลุงดิเอาลุงดิ
ยิง ยิงยิงยิง
เออ เออ
ลงสั่งนะ
เออ เออ ไอ้เหี้ยโดนยิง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 ตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อู้ไม่ทันไอ้เหี้ย มันมีปืนอะไอ้สัส เอาไว้ลุงสู้เว้ย ไอ้เหี้ยลุงคนเดียวอ่ะเนี่ย ไอ้เหี้ยตำรวจอย่างเยอะเลย เอาว่าน้องๆกูจะรีไฟได้ปะเนี่ย โอ้ยลูกชายกูเนาะ จะวิ่งมาชุบแน่เลย ไอ้เหี้ยตำรวจเยอะจังวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยมีกี่คนเนี่ย7 คนเลยเหรอ แม่ลุงปีก็มากับเขาด้วย ถ้าไม่โดนปืนนะโอ้โหไอ้ติดแม่งโดนปืนยิงชิบหาย สามศพ ไอ้เหี้ย4 ศพ
แยกผู้ต้องหาไว้แยกผู้ต้องหาไว้
5 ศพโอ้โห โอ้แล้วกี่คันวะเนี่ยไอ้เหี้ย ตำรวจอย่างเยอะ แล้วมีหมอหรือเปล่าเนี่ย โอเคหมอมาพอดีเลย ล้มนานไปหน่อย มันลุกช้ามากเลยโดนปืนเนี่ย
แต่ตีตายไปดวง
แม่งแต่โดนไม้กระบองหวดโอ้โห
โอ้โห
หุบ
เออ
หุบหุบเลย
แรง
ติดกับตอนโดนซ้ำ
แล้วเราตายหมดแล้วทำไงเนี่ย
รอก่อนลุงเดี๋ยวรอก่อนไอ้ก๊อตจีไปไหนอะกลับเข้าวอลเนี่ยด้วย
โดนไปพันโดนไปพันยังไง
ไอ้ก็ฉีดโดนจับ
รอต้อง
อ๋อก๊อตจีอ๋อมันทำมันงานแล้วนี่มามันงัดร้านมานี่ ใช่ใช่ก๊อตจีงัดร้านมาก๊อตจีติดคุก
ไอ้เชี่ยพี่บาพี่
ว่า
เราผมได้ปากหลามอ่ะแล้วมันต้องลงตัวมีดเท่านั้นอ่ะตัวมีดเท่านั้นเลยเอ้ยไม่ใช่ตัวมีดตัวปืนอ่ะ
เอาใหม่วะล่ะเอาใหม่วะล่ะใหม่วะล่ะ
ไม่คือ
ไม่ได้
ถ้าจะเล่นอีกรอบแบบถ้าจะเล่นอีกรอบผมอ่ะต้องไปแอบอยู่ข้างนอกเว้ยไม่ต้องแอบ
ปะล่ะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมรอตบ
เป็นไงบ้างน้องพี่ เอ้าไม่ใช่ก่อนนี่หว่า
อยู่ปะเนี่ยไม่อยู่โอเค
ลุงไปไหนละ
บานปะ
ลุงไปโรงพยาบาล พาไปโรงพยาบาลกัน
โรงพยาบาลทะเลทราย
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
ทะเลทรายอ่ะ
ไปละเจอกัน
เออทะเลทรายก็ได้นี่หว่าโอเคโอเคเจอปืนน้อง
จะไปชุบแม่งชุบไม่ทัน
เออมันติดตัวปืน
โดนยิงไอ้นี่เลยโดนยิงอย่างเดียวเลย
โดนยิงล้มโดนยิงล้มอ่ะแล้วก็มองซ้ำ
ใช่
เดี๋ยวเรา
ไม่ถ้าเราจะเล่นกับตำรวจเราต้องมีปืนเว้ย
เราต้องเก็บตัว
ไม่ต้องมีก็ได้ลุงถ้าคนเราเยอะพอถ้าคนเราเท่ากันน่าจะไหว
เออใช่
อันนี้คนเราน้อยมันยิงสาดมาสาดมาไงก็โดน
ใช่ใช่
ล้มตัวแรกเลยผมอ่ะหัวติดเลย
ตีแบบโอ้โหแม่งเกาะนี่แบบรถแบบรถโคตรเร็วอะเกาะ
ลุงเกาะหมดเลย
เกาะรถอย่างไวเลย
ถึงเกาะแม่งรถไวเกิน
แต่ก็ได้อยู่
มันจัดอะตำรวจอะ
ตอนนี้เราก็พอรู้ลายตำรวจอยู่
ไปแยกย้ายทำงาน
แยกย้าย
โอ้ยตมแล้วมึงนี่
รถไข่อ๋อรถก็จีอยู่นี่
ก่อนเลยครับ
นี่ก็จีเขาวอลมาอยู่ไง
โทรหาเลย
นี่ก็จีเขาวอลมาแล้ว
น้องรักเบอร์เท่าไหร่น้อง
แป๊บนึงมอบตัวก่อน
บอกตัว
ถึงขั้นมอบตัวเลยเหรอวะ
ไม่เมื่อกี้แคส
คือแม่งยิงล้มอาชีพผ่า
พี่
ว่าไงว่าไงว่าไง
ว่า
ตำรวจตอนไล่เคสเหมือนน้อยปะ
น้อยดิเฮีย
น้อยแต่มาเล่นน่ะคือวอลจิตกันมาทีคือเยอะชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยลุงตำถาม
ไม่แล้วพี่โดนจับยังไง
ไม่โดน
ไม่โดนอะไรแค่เสียค่าปรับ500เอง
พัน
500ป่ะวะ
ใช่เหรอ
บินแบบบิน
1,000 1,000ของเรเวล1,000หมอชุบ1,000
เออมีหมอ1,000แล้วอ๋อค่ารักษาหมดเลย1,500ไม่โดน
ใช่แค่นั้นแหละค่ารักษาไม่เลย ไม่โดนจับด้วย
1,500เองไม่โดนจับไม่ได้คดีอะไรเลย มันเป็นเขตนอกกฎหมายแล้วมั้ง เราไม่ชนะก็ถือไม่เป็นไรนี่หว่าเออก็ดีเหมือนกันนะ
โดนไปบอกพี่โอนมาให้
ไม่แล้วพี่ไม่โดนจำคุกด้วยเหรอพี่
ไม่โดนแล้ว
ไม่โดนที่อะไรเลยเขาปล่อยหมอชุบเสร็จเขาก็ปล่อยแค่นั้นแหละ
เลย
แล้วมึงอะโดนอะไรบ้าง
แล้ว มันแพงเกินไปเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้
อ๋อพวกพี่เป็นนี่ไงพวกแบบพื้นที่ในเรเบล
ใช่ใช่ใช่ โอเคทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการ เล่นกับตำรวจลากตำรวจมาตีผมแพ้ไฟนะครับแพ้ไฟคนน้อยไปหน่อยวันนี้คนน้อยนะ เหมียวตอมอแล้วแมวตอมอแล้วเหลือลุงกับพี่นี่แหละ เดี๋ยวพี่อาจจะไปจกปูนต่อ ลุงน่าจะอยู่งานข่าวอยู่
เดี๋ยวก็จบด้วยแต่ไม่มีกล่องซ่อมอะเหลือกล่องเดียว
โอเคโอเค
วัดใจเทคสองเลย
โอเคสำหรับใครที่อยากเล่นนะประเทศนี้ก็ เข้ามาเจอกันที่ Where town นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์
พี่คิดดูดิไม้กระบองโคตรแรง
เออแรงแรงจริงแรงจริง เกาะแตก
ตอนแรกก็นึกว่า
ไวจัดอะ
นึกว่าเขาจะไม่มีปากหลามเลย
ลุงปี้อะมี ลุงปี้อะมี
เออลุงปี้อะเขาดูเขาเล่นอะ
ลุงปี้อะลากตำรวจมาเฮียเต็มเลย
ตอนเราจบปูนไล่เคสแบบน้อยมากวอ7ปุ๊บมาปึ๊บ
เออเยอะจริงโอเควันนี้ก็
แต่ลงมานะ
เขาทำเป็นแก๊งได้เลยตำรวจ
โอเคลุงได้เลยได้เลย
เขาขึ้นสล็อตแก๊งได้เยอะกว่าเราอีก
เออ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ see you ครับผม